สวัสดีค่ะป๊าป๊ามาม่าที่บ้านด้วย วันนี้นี่จะไปเที่ยวที่ประเทศ India นะคะ ไปไหว้พระสวดมนต์ที่สี่สังเวชก็คือที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็ปฐมเทศนานะคะ วันนี้เรามีอะไรมั่งกระเป๋าหนึ่งใบ เป้หนึ่งใบ นอกนั้นไม่มีอะไรแล้ว ถ้าไม่พอก็ใส่ซ้ำเอา กับซ้ายกับขวา พอแค่นั้น ทนไม่ไหวแล้ว นี่ก็จะ8 โมงแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางไป ซึ่งวันนี้วันที่ 20 มกราคม 2567 เราเคยไปที่ India เมื่อครั้งก่อนกับพี่ยูที่รู้จักกันนะคะกับอีกคณะหนึ่ง ตอนนั้นไปเมื่อปี 2018 ประมาณเดือนธันวาคมนี่ก็ 5 ปีแล้ว เดี๋ยวได้ไปอีกครั้งหนึ่งก็เลยเป็นครั้งแรกใน 5 ปีหลังจากไป India เนี่ย ที่จะได้เดินทางออกนอกประเทศ ก็รู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวต้องรีบแล้ว เดี๋ยวต้องวิ่งอีก เดี๋ยวไม่ทันเวลาที่เขานัดหมาย เดี๋ยวไปยังไงเหรอ เดี๋ยวน่าจะไป Airport Link แล้วก็ไปที่สุวรรณภูมิเลย โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบาย อยู่บนเครื่องแล้วนะ กำลังเดินทางปี๊ดเดี๋ยวบินแล้ว อีกแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินแล้วนะ TG 327 สู่พุทธคยา เมืองกายา เมืองกายาใช่ถูกต้อง 3 ชั่วโมง เจอกัน บ๊ายบาย
ที่บันทึกเทปก็บันทึกเทปนะครับ แต่ว่าผมมีเคล็ดอยู่นิดหนึ่งคนที่มาทำบุญเข้ามาครั้งแรกเนี่ย อย่าเพิ่งไปโพสต์อะไรนะเดี๋ยวเรียกว่าตั้งแต่มาเรียนเจริญนะครับ เก็บความบุญนี้เอาไว้ตั้งจิตอธิษฐานทำจิตนิ่งๆนะครับ ก็เราเห็นคนที่ไม่เคยมาก็เห็นรูปในเมืองไทยนานแล้ว แต่พอมาแล้วเนี่ย ก็รู้ไหมครับว่าเมื่อปีที่แล้ว
สวัสดี วันนี้วันที่2เช้าตอนนี้ประมาณกี่โมงตี 5 ตี 5 ครึ่งแล้ว ตื่นมาตอนตี 4ข้างนอกอากาศหนาวเมื่อวานมาถึงพุทธคยา ซึ่งเป็นตำบลนะ เป็นชื่อตำบลส่วนชื่อเมืองคือเมืองคยา เราก็มาลงที่สนามบินคยาแอร์พอร์ต ลงมาก็ ประมาณสักบ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งห่างจากประเทศไทยคือช้ากว่าประเทศไทยประมาณชั่วโมงครึ่ง เมื่อวานก็ได้ เดินทางก็คือนั่งรถบัสจากสนามบินมาที่โรงแรม เราเข้ามาที่โรงแรมเพื่อเอาสัมภาระมาวางไว้ก่อน แล้วก็ไป ที่พุทธคยา ซึ่งห่างกันไม่มากนิดนึงก็นั่งรถ เหมือนคล้ายๆตุ๊กๆบ้านเรานั่นแหละ คล้ายๆกัน เขามีชื่อเรียกต่างหากนะ จากนั้นคือที่พุทธคยาเนี่ยไม่สามารถเอามือถือเข้าไปได้ แต่ถ้า ถือกล้อง ถือวิดีโอเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายก็คือประมาณสัก300รูปี ก็ต้องไปซื้อ ticket มาก่อนอะไรเงี้ยเพื่อจะเข้า ฉะนั้นเมื่อวานก็เลยไม่มีภาพของเจดีย์พุทธคยาที่เป็นทรง เหลี่ยม ซึ่ง สร้างสมัยคิดว่าน่าสมัยพระเจ้าโศกสมัยนู้นน่าจะประมาณนั้น แล้วก็ สิ่งก็คือว่ามีภาพจำลอง เจดีย์เนี่ยอยู่ที่เมืองไทยก็คือว่า เจดีย์วัดเจ็ดยอดที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจำลองจาก ลักษณะของ ศิลปกรรมของพุทธคยาเนี่ยไปอยู่ที่ตรงนั้น ก็ลองไปดูเพราะว่านี่อ่ะเคยไปที่เชียงใหม่แล้วก็ไปวัดนี้มาแล้ว นะ วัดนั้นวัดเจ็ดยอดสวย แล้วก็มีตะไคร่หรืออะไรเงี้ยโอ้ก็ค่อนข้างจะสวยงามอยู่นะคะ ส่วนเจดีย์พุทธคยาเนี่ยที่เราเข้าไปเนี่ยก็มี พระพุทธเมตตา ซึ่งตอนที่เราเข้าไปเนี่ยมีทั้งนักบวชแล้วก็คนส่วนมากจะเป็นคนทิเบตก็จะสวดมนต์ทิเบตก็คือสวดกันทั้งคืน อยู่ได้ทั้งคืนไหมไม่แน่ใจก็น่าจะอยู่เขาก็อยู่กัน แล้วก็มี ตั้งเต็นท์แต่ละ เป็นเต็นท์ของ นักบวชอะไรอย่างเงี้ยของคนทิเบตเขาก็นอนกันอยู่ตรงนั้นเลย ซึ่ง ระหว่างทางที่เดินไปเนี่ย ก็จะมีร้านค้าส่วนมากจะสามารถช้อปปิ้งของได้ พวก ของเด่นๆของเขาก็คือพวกครีมฮิมาลายันอะไรเงี้ยที่เป็นลิปซึ่งเราก็ไม่ได้ซื้อ หา แลกเงินไปบ้างเพื่อทำบุญ แล้วก็ซื้อดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะ ดอกไม้ เพื่อไปถวายที่เจดีย์พุทธคยา แล้วก็ต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งต้นศรีมหาโพธิ์ปัจจุบันนี้เป็นต้นที่4และคิดว่าต้นแรกดั้งเดิมเนี่ยคงโค่นแล้วก็ มีต้นใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ต้นปัจจุบันเป็น generation ที่4ซึ่งคิดว่าประวัติเขาบอกว่าน่าจะมีอายุประมาณ700ถึง800ปี ต้นใหญ่มาก คนก็จะมาเดินวนสวดมนต์รอบ เจดีย์แล้วก็ ต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ยจะมีแท่นวัชระอาสน์ก็คือ พระเจ้าอโศก สร้างแท่นนี้ตอนที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้ซึ่งท่านตรัสรู้ที่ เจดีย์บริเวณเจดีย์พุทธคยานี้นะคะ ฉะนั้นเราก็ได้ไปกราบพระพุทธเมตตา ได้ไปเดินวนรอบเจดีย์แล้วก็ ไปไหว้ต้นศรีมหาโพธิ์ ฉะนั้นเอา แผ่นทองเปลวไปด้วย เพราะนี่ก็ไม่ได้เอาไป ก็มีน้องเอามาให้ ก็ไปไหว้แล้วก็ไปสักการะ แล้วก็เดินวนดู บรรยากาศรอบๆ ซึ่งมีคนสวดมนต์ มีทั้งเสียง สวดมนต์ทิเบต เสียงไทย เพราะว่าคนเยอะมาก เราอยู่กันตรงนั้นพักหนึ่งอุณหภูมิตอนที่มาถึงอยู่ประมาณที่พุทธคยาเนี่ยประมาณ 19 องศา แต่พอมืดลงเนี่ยอากาศก็จะเย็นขึ้น ฉะนั้น เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม แต่ก็น่าจะอยู่ประมาณ 15 ไม่แน่ใจอาจจะประมาณเลขหลัก 10 อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ลงมาอาจจะประมาณ 5-6 องศาจากตอนกลางวัน วันนี้โปรแกรม ที่จะไปต่อก็คือเดี๋ยวต้องลงไปทานข้าว เขานัดกันประมาณ 5:30 ล้อหมุนประมาณสัก 6 โมง ซึ่งต้องกินข้าวแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้ ไปที่เมืองนาลันทา นั่งรถประมาณสัก 3 ชั่วโมงได้ แล้วก็ไปสักการะ พระองค์ดำณที่นั้น แล้วจากนั้นเดินทางไปกุสินารา อีก 7-8 ชั่วโมง เพื่อจะเข้าสู่ประเทศเนปาลในวันถัดไป เดี๋ยวมาว่ากันต่อว่าจะมีอะไรเล่าให้ฟัง อันนี้ก็คือภายในห้องของโรงแรมที่เรามาพัก วันนี้พักสบาย เมื่อก่อน 5 ปีที่แล้วพักอยู่ที่วัด เราก็จะไปอาศัยวัดไทยตามเมืองต่างๆ แล้วก็อาศัยทานข้าวอยู่กับวัด งวดนี้ทานข้าวกับโรงแรม แล้วเจอกัน
เช้านี้มาดูกันเรากินอะไรตอนเช้าวันนี้มีข้าวต้มกุ้ย มีข้าวต้มกุ้ย กินถั่วลิสงกันเนาะ กินถั่วลิสง มีอะไร มีขนมปัง มีปูริ อันนี้แกงกะหรี่ ส่วนมากอาหารที่นี่เขาจะ เป็นเหมือน vegetarian อะ เป็นวีแกนนะคะ ผักหรืออะไรเงี้ย ส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ potato อ๋อเดี๋ยวเรามาโฉบกินกัน ข้าวโรตีจะต่าง เอ้ยไม่ใช่ข้าวโรตีดิ ข้าวเมือง India เนี่ยจะต่างจากบ้านเราคือของเขาจะมีลักษณะ เล็กยาวกว่าบ้าน เรานะคะ แต่ก็เมื่อวานกินอร่อยดีเหมือนกันนะ นี่อะไร นี่อะไรกัน ไม่รู้จักเค้กอันเนี้ย เดี๋ยวอาจจะต้องมาลองชิมดู ที่นี่ส่วนมากไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์เหมือนที่บอกไว้ แล้วก็เขาไม่ทานหมู เพราะว่าเขาเป็นฮินดูนับถือฮินดู อย่างมากก็แค่ไก่แค่นั้น นั้นสบายมากในการกินอาหารเช้าที่นี่ โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะ เรากำลังไป นาลันทา นั่งรถกระป๋อไป
ฮะ
กำลังอยู่เมืองราชคฤห์ จะไปมหาวิหารนาลันทา
ว่าเรื่องก็มีตั้งเยอะแยะ คิดว่ามันไม่เป็น
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบข้าง
หนาว
หนาว
ใช้อะไรวะของฉันน่ะมันต่อไม่ได้เลย
มันเป็นลักษณะ
หนูเปลี่ยนซิมเดี๋ยวต้องกลับไปใช้อัน
บ้าน โอ้
ซิมซื้อซิมใส่อ่ะมันลง
บ้านเขาจะมีลักษณะของว่า
ตลอดไม่ได้
ก่อสร้างยังไม่เสร็จเรียบร้อย เนื่องมาจากว่าน่าจะเป็นเรื่องของภาษี
เดี๋ยวบอกแม่ไปถ่ายที่วัดดีแม่ได้เห็นวัด
ได้ ได้ได้
บอกเลยว่ามีเพื่อนร่วมงานด้วยนะ
นี่มันไม่เป็นวัด หน่อย มันไม่เป็นวัดมันเป็น
เป็นไหนเป็นอะไรแล้วไม่รู้
มันไม่เป็นบ้านแล้วก็มีองค์ดำนั่งอยู่
เป็นลักษณะ
หรอเป็นพระวะ
เออพระองค์ดำเนี่ยคนสมัยอาจารย์
ก็หนูไม่รู้ว่าวัดอะ อะไร
นี่เขาจะทำอะไรกันเนี่ย
เพื่ออะไร เหมือนคันนั้นวิ่งไม่ได้หรอ
วิ่งได้ วิ่งได้แต่ขอไปด้วยกันไง <laughs> วิ่งได้ขอไปด้วยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้วันที่2เราได้มา นมัสการหลวงพ่อองค์ดำที่มหาวิทยาลัยนาลันทา นะคะ เมืองนาลันทา อันนี้ก็เป็น ที่จะถวายหลวงพ่อองค์ดำ จะมีดอกไม้กับน้ำมันมะพร้าว ซึ่งมีประวัติว่าหลวงพ่อองค์ดำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของ การรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ซึ่งมหาลัยนาลันทาเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นสถูปที่ถ้าเราเห็นนะ สถูปไกลๆน่ะ ก็เป็นสถูปส่วนหนึ่งของ มหาลัยแห่งแรกของพระพุทธศาสนา แต่ว่าถูกเผาทำลาย แล้วก็พระสงฆ์ถูก ฆ่า โดย ชนศาสนา อิสลาม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยได้มีการเสื่อมของ เขาเหมือนมีสงครามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดการฆ่า ทำลายพระพุทธศาสนาทิ้งก็เลยมีแต่พระองค์ดำองค์หนึ่งที่ไม่ถูกทำลาย เดี๋ยวเรามาสักการะกันก่อนเนาะ อันนี้เป็นดอกไม้ธูปเทียนน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ ก็ ทองคำเปลวนะคะ มีน้องช่วยบริจาค ช่วยให้เอามาไหว้ ดอกไม้นี่ถาดละ 100 รูปีนะคะ ก็ประมาณ 50 บาทไทย ซึ่งประวัติของ องค์ดำ หลวงพ่อองค์ดำก็คือเป็นที่เคารพสักการะ ในเรื่องของบูชาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมีประวัติว่า ได้อัญเชิญ พระเทวโกศ ฤาษีเทวโกศที่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บมา อัญเชิญมาอยู่ใน หลวงพ่อองค์ดำอันนี้ด้วยงั้นเดี๋ยวเรามาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ถวายขอพรจากหลวงพ่อองค์ดำกัน นะคะ คนเยอะแยะดีนะมีแต่คณะของเรา ดีไม่มีของคณะอื่นไม่งั้นนะคนเยอะกว่านี้เราจะไม่เห็นหลวงพ่อองค์ดำเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะใกล้ๆกันค่ะ
โลกแห่งแรกของโลก หลังจากที่พระสารีบุตรได้นิพพานไปแม่นั้นก็โศกเศร้าเสียใจ ท่านก็เลยเปิดคลังสมบัติทั้งหมด นำทรัพย์สินสมบัติมากมายออกมา ในการสร้างวัด เป็นวัดนาลันทา พร้อมทั้งบำรุงภิกษุทั้งหลาย
อันนี้คือบริเวณสาลวโนทยานเป็นที่ดับขันธ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะ อันนี้คือบริเวณรอบๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองกุสินารา เดี๋ยวจะต้องเดินทางต่อไปที่ประเทศเนปาลไม่ใช่ India ดิ ตอนนี้เราอยู่ India อยู่แล้วนี่ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นภายในของสถูปที่ปรินิพพานขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ คนจะมาถวายผ้าห่มพระผู้มีพระภาคเจ้า
แต่ว่ามาถึงมณฑลเหตุการณ์เป็น
เอานะ
สังเวชนีที่ของพระราม ตอนนี้นายรัฐมนตรีโมดีก็น่าจะ ทำพิธีเปิดไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ที่วัดพระราม วัดอยุธยา
อันนี้เรามาถึงมกุฏพันธนะเจดีย์นะคะ เป็นที่ประชุมเพลิง ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะคะ อยู่ใกล้ๆบริเวณที่ปรินิพพานนะคะ โดยเชื่อว่ามี พระสรีรังคารยังคงบรรจุไว้อยู่ที่นี่นะคะ มีพระบรมสารีริกธาตุเป็นจำนวนมากอยู่ที่แห่งนี้ อันนี้คือบริเวณรอบๆนะคะ ซึ่งเราได้สวดมนต์กันไปแล้ว พักหนึ่ง แล้วก็ได้นั่งสมาธิไปหนึ่ง ครั้ง แล้วก็ได้อุทิศบุญกุศลให้แก่ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ และ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุมพินีวันนะ ประเทศเนปาล เพิ่งเข้ามาเมื่อตอนสัก6 โมงนี่เองค่ะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ
เช้าวันอังคาร เช้านี้เราอยู่ที่ประเทศเนปาล เมื่อวานตอนเย็นเราได้เข้าไปกราบนมัสการที่สวนลุมพินีวันมาแล้ว เช้านี้อากาศ โอ้โห 7 องศาเซลเซียส หมอกเยอะมาก มองไม่เห็นอะไรเลย อันนี้เป็นสถานที่ immigration ในการเข้าออกประเทศเนปาล ที่ติดตรงขอบแดนของ India นะคะ เป็นลักษณะนี้ เป็นสถานที่เล็กๆนะคะ
อ๋อมีฝั่งนี้อีกเหรอ
วันนี้หมอกลงหนาจัดตอนนี้ 8:10 ของประเทศเนปาลใช่แล้วโอ้ยหลอกลงเพียบ ว้า โอ้ มีโรตี ดูโรตี
เขาไม่มีโฟมไงเขาเป็นจานเป็นอะไรก็เป็นแต่ใบไม้
ชิมโรตีชิมโรตี ชิมโรตีป้า ใช่
เอาไหมเอาไหม
ตามสบายเลย อันนี้เป็น ทัศนียภาพ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาเรานั่งเรือ มาชมนะคะ จะมีฝั่งตรงข้ามเขาจะเรียกว่าฝั่งนรกนะ ฝั่งด้านนู้นจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆอยู่ เขามีความเชื่อว่าด้านฝั่งด้านตรงข้ามจะเป็นฝั่งนรก เวลาคน เสียชีวิตหรืออะไรเนี้ยเขาจะลอยเผาอยู่ริมแม่น้ำหรือบางครั้ง ก็เอาไปที่ฝั่งนรก อันนี้เขามีพิธีพราหมณ์อยู่บริเวณด้านล่างด้านข้างนะคะ อันนี้คือบริเวณป่าอิสิปมฤคทายวัน แต่วันนี้หมอกลงจัดมาก ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองพาราณสีนะคะ เมื่อคืนเรานอนที่พาราณสี เดี๋ยวมา กราบนมัสการ อันนี้เราอยู่บริเวณรอบๆสถูป ของป่าอิสิปมฤคทายวันนะคะ อันนี้เราจะพาชม
ลักษณะรอบๆของเจดีย์ซึ่งมีอายุมานับพันปีแล้ว นี่เรามี หลวงพี่ พระอินเดียนะคะสามารถ มานำเป็นพระวิทยากรให้แก่พวกเราในวันนี้ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่เขาบูรณะขึ้นมาแต่อันนี้เป็นส่วนของดั้งเดิมนะคะ จะมีลวดลายอยู่ ติดบริเวณ ด้านข้างของสถูปตลอดทั้งแนวนะคะ
โอ้ my god เครื่องดีเลย์ เจอหมอกไปเยอะ โอ้ย จะบินไปนิวเดลีจะได้ไปกี่โมงเนี่ย ฉัน แน่น่ะเลย วันนี้เรามาอยู่เดลีนะ อันนี้กำลังทำพานิปุริ เป็นสตรีทฟู้ดของอินเดีย มาลองชิม ชิมไปหลายอันแล้วล่ะ อันนี้มาถ่ายเก็บชิมให้แม่กับป๊าดู อ่ะนะ อ๋อ พรุ่งนี้ จะบินไป ศรีนาคาต่อ จะไปต่อกันที่แคชเมียร์ เดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้แคชเมียร์จะหนาวแค่ไหน วันนี้ที่เดลี อุณหภูมิอยู่ประมาณแค่ 14 องศาเซลเซียสกำลังสบายๆ โอเค เจอกันพรุ่งนี้